มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน โดยการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย เพื่อให้ไทยเป็นตัวเลือกที่ดีของการอยู่อาศัย และเป็นประเทศที่น่าลงทุน มีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเข้ามาพำนักเพิ่มขึ้น โดยมีข้อเสนอการให้สิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติม จากเดิมที่มีอยู่ในกฎหมายส่งเสริมการลงทุน โดยจะให้สามารถซื้อบ้านจัดสรรเพื่ออยู่อาศัยตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า ล้านบาทขึ้นไป แต่ซื้อได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ ขยายเพดานให้ถือครองกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งการขยายระยะเวลาการเช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้สูงสุด ห้าสิบ ปี และขยายต่อได้อีก สี่สิบ ปี จากเดิมให้สูงสุดแค่ไม่เกิน สามสิบ ปีซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้นะคะ ถูกคนบางกลุ่มค่ะ มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการขายชาติ แต่ในมุมมองของภาคเอกชนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เห็นนะคะว่าจะช่วยกระตุ้นตลาดที่มีมูลค่าสูง ซึ่งไม่ได้แข่งขันกับคนไทย และถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คนไทยจะต้องปรับเงื่อนไขให้สอดคล้องกับประเทศคู่แข่ง เพราะในปัจจุบันนะคะ ก็มีการตั้งบริษัทนอมินี เพื่อถือครองทั้งบ้าน คอนโด รวมถึงการเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ต่างชาตินะคะ เป็นคนดูแลทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว หากการแก้ไขกฎหมายให้ตรงกับข้อเท็จจริงได้ก็จะเป็นประโยชน์ และยังสามารถกำหนดกฎหมายย่อยมาดูแลได้อย่างเข้มงวด อีกประเด็นที่สำคัญค่ะ คือการขยายระยะเวลาการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เพราะจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เอื้อต่อการลงทุน
กำลังซื้อของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ไม่เกิน เจ็ดจุดห้า ล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามองถึงบ้าน สิบถึงสิบห้า ล้าน และเปิดโอกาสให้คนต่างชาติเข้ามาซื้อเนี่ยต้องเรียนว่าก็เป็น เป็นระดับราคาที่ไม่ได้ไปแข่งซื้อกับคนไทยเท่าไหร่ แต่ว่ามูลค่ามันสูงนะครับ ประเด็นตรงที่เราอยากจะเน้นก็คือว่าถ้าเราเอา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคูณด้วยไอ้ตัว จำนวนหน่วยเหลือขายของบ้านจัดสรร สิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย มีไม่ถึง ห้าพัน หน่วยอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่ามูลค่ามันถึง สองแสนสองหมื่น ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้มีเม็ดเงินเกิดขึ้นมาได้
ส่วนความกังวลเรื่องของการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของคนต่างชาติ ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์เห็นนะคะว่าจะต้องมีกฎระเบียบออกมารองรับให้ชัดเจน เช่นให้ครอบครองบ้านที่ดินเพื่ออยู่อาศัยเท่านั้น จำกัดขอบเขตและพื้นที่ของการครอบครอง ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่มีการปฏิบัติอยู่ในหลายประเทศ และรัฐบาลนะคะก็อาจจะประกาศใช้มาตรการเหล่านี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวด้วย
เราไม่ให้เขาซื้อที่ดินการเกษตรก็ได้เราไม่ให้เขาซื้อพื้นดินที่เราจะทำเป็นโซนอนุรักษ์ โบราณสถานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้เราสามารถกำหนดเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งในต่างประเทศเขากำหนดไว้หมดอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือใช้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับไม่ได้ใช้ตลอดไปดังนั้นเราอาจจะใช้ช่วงสามปีหรือห้าปีจากนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะแข็งแรงพอนะครับที่จะเดินด้วยขาของเราเองเราก็เลิกมาตรการอันนี้ไปแต่ในช่วงนี้นะครับทั้งระบายสต็อกบ้านในตลาดทั้งกระตุ้นเอาเม็ดเงินเข้ามาทั้งเมื่อขายไปก็จะมีเกิดโครงการใหม่มีการสร้างมีการจ้างงานนะครับโรงงานเฟอร์นิเจอร์โรงงานอื่นๆทั้งต้นน้ำปลายน้ำเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเริ่มมีการผลิตมากเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยประเทศมันถูกฟื้นตัวทั้งระบบขึ้นมาได้นะครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาอย่างรอบคอบก่อน ในระยะเวลา เก้าสิบ วัน และนำกลับมาให้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพิจารณา ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรี ซึ่งถ้าหากผ่านความเห็นชอบ ก็ยังต้องดำเนินการอีกหลายขั้นตอน